นั่นคือ
นั่นน่ะเหรอ ธนูไฟนะ
ธนูไฟ
พอจุดไฟมันก็จะพุ่งไปกระทบเป้าหมาย แล้วทำให้เกิดเพลิงไหม้ สิ่งนี้อาศัยน้ำมันเชื้อเพลิง และได้ผลดีในการโจมตีเป็นบริเวณกว้าง มีอะไรเหรอ
สงครามคืออะไรเหรอคะ ทำไมถึงเกิดขึ้น แล้วทำไมถึงไม่ยุติสักที
เป็นคำถามที่ตอบยากนะ นั่นสิทำไมกัน จอมมารผู้กล้าจับคู่กู้โลก
君の邪魔をしたいんだ。独りよがりでいいんだ。気を隠すなら森だって言うよ。ミスタイプから始め出会い直すのもいいさ。時系列を敵に回そう。強さだけが武器じゃない。その意味を今教えてくれたね。君に見せたいんだ。この向こう側にあるもの。風が強い君にもわかるはず。僕は飛べないさ。分け上げるなんて甘えだろう。さあこの手を取れ。貫くならさ。
ตอนที่ 6 สงครามเป็นหนึ่งในภาพใหญ่ของความขัดแย้ง เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสองฝ่ายที่ไม่ลงรอยกันได้เผชิญหน้าชิงชัยกันยังไงล่ะ
ดูเหมือนวันนี้จะไม่มีความเคลื่อนไหวนะ
ครับ ไม่พบสิ่งผิดปกติ คือว่า เราอยู่ที่นี่มา2 อาทิตย์แล้วนะครับ
นานขนาดนั้นเชียว
จะดูท่าทีไปถึงเมื่อไหร่กันล่ะครับ
ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าคงวางแผนลอบจู่โจมกันอยู่
ลอบจู่โจมเหรอ
เด็กสองคนที่มาเจอกัน คนหนึ่งว่าเขาไม่เหมือนข้า และอีกคนก็ว่าข้าไม่เหมือนเขา เมื่อมีการพบกันของสองฝ่ายที่แตกต่างกันความขัดแย้งจะเกิดขึ้น
แต่ว่าการพบกันไม่ได้นำมาซึ่งความขัดแย้งเสมอไปนี่คะ มีทั้งช่วยเหลือกัน ทักทายกัน เป็นเพื่อนกัน และสนุกด้วยกัน
นั่นสินะ ดังนั้นความขัดแย้งก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องสวยงามแบบนั้น มันมีพื้นฐานเหมือนกันนั่นแหละ
อะไรกัน
จากที่เราได้ศึกษามามันก็เป็นแบบนั้น
ไม่อยากเชื่อเลยค่ะ
เราก็เหมือนกัน สงครามเป็นหนึ่งในรูปแบบของความขัดแย้งแต่ทุกความขัดแย้งไม่ถือเป็นสงคราม การที่เด็กในหมู่บ้านแย่งกันมอบดอกไม้ให้กับผู้หญิงน่ารักก็ถือเป็นความขัดแย้ง ความขัดแย้งถือเป็นความสัมพันธ์รูปแบบหนึ่ง แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นความขัดแย้งไปทั้งหมด โลกเรายังมีทั้งความสัมพันธ์ฉันมิตรและความสัมพันธ์เกื้อกูลกัน
แล้วทำไมถึงเกิดสงครามล่ะคะ
ต้องเข้าใจก่อนถึงจะจบการศึกษาได้ อาจฟังดูขัดขัดกันแต่ปรากฏการณ์แบบนั้นอาจจะมีจริงก็ได้ คงเหมือนกับที่คนเราไม่สามารถเกิดมาเป็นผู้ใหญ่ได้ในทันที
อ๋อ ฮะ
นายหญิงคะ เตรียมพร้อมออกเดินทางเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ อย่าพูดลากเสียงสิ
นี่ ใช่แล้วล่ะค่ะ เออ
เดี๋ยวเธออย่าวิ่งสิ
นายหญิงคะจะไปไหนเหรอคะ
ที่นี่ไง
จะไปพบท่านผู้กล้าที่นี่เหรอคะ
เปล่าหรอก ที่ที่ผู้กล้าอยู่น่ะจะว่ายังไงดีล่ะ ถ้าจะให้พูดก็คงอยู่ลึกเข้าไปแถวๆนี้ละมั้ง
อีกแล้วเหรอ อัศวินแห่งความตายมาถึงที่นี่จนได้อะ
โอ้ย
คำสาปนี่
ช่วยกันด้วย
ใครก็ได้
เนี่ยเหรอทัพกุญแจศักดิ์สิทธิ์ที่แข็งแกร่งที่สุดของพวกมนุษย์
ไม่มีหัวอัศวินแห่งความตายเนี่ย
ไอ้พวกทหารขี้ขลาด
ท่านอัศวินดำเท่จังเลย
เพราะพวกนั้นมันอ่อนแอตั้งหาก แต่พวกเจ้าแปลงโฉมได้สุดยอดไปเลยนะ
เฮ้ย
พูดนะถนัดวิชาภาพมายาที่สุดแหละ
คอยใช้ภาพลวงตาหลอกพวกนั้นต่อไปนะ วิหกนิมิตมารอยู่มะ
ข้าอยู่ข้างท่านแล้ว
เสกระเบียงแห่งความฝันใส่ศูนย์บัญชาการของทัพกุญแจศักดิ์สิทธิ์ซะ ให้พวกมันได้ขวัญผวาจากฝันร้ายทุกคืน
รับทราบคำสั่ง
ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรอีกเหรอ รอจนหงุดหงิดแล้วนะ
แม่ทัพก็เป็นเหมือนกันเลย
อย่าเรียกข้าว่าแม่ทัพเลยนะ นั่นเป็นยศชั่วคราวเท่านั้น
<laughs> ผมจะรู้สึกแน่นอกสิท่า
อยากโดนเจียนหรือไง
อย่านะ โอ้ย น้อยเป็นแค่พวกปีศาจแท้ๆนะ
ผู้บัญชาการครับ
มีเรื่องอะไรฮะ
อัศวินแห่งความตายมาอีกแล้วครับ
ก็ฆ่ามันสิเรียกทหารทุกนายไปจัดการมัน
และเรื่องนั้นคือว่าพวกทหาร
ทำไม
กลัวคำสาปปีศาจ จนขอกลับประเทศกันหมดแล้วครับ
เฮ้ยใช้เหล้ากับเงินรั้งพวกนั้นเอาไว้เซ่ถ้าไม่ได้ผลก็ประเคนสาวปีศาจให้พวกนั้นไปเยอะๆเลย
แต่พวกทาสที่อยู่ในศูนย์บัญชาการ
เฮ้ยก็ไปลักพาตัวมาจากในเมืองสิข้าน่ะเกลียดพวกมันชะมัดเลย ทำไมข้าต้องมาอยู่เมืองปีศาจที่เหม็นกลิ่นสาบตามชายแดนแบบนี้ด้วย
ขออนุญาตครับ ธนปราศีชาติมาขอเข้าพบครับ
มาแล้วเหรอ
นักปราชญ์ท่านนั้นน่ะเหรอ ทำไมถึงมาที่นี่
ท่านตั้งใจจะชนะใช่ไหม เราถึงมาหายังไงล่ะ
อยู่ตรงนั้นก่อน
หรือว่าจับกลิ่นอายของปีศาจได้
ข้าขอชมหน้าอกอันแสนวิเศษอันหน่อยจะได้หรือเปล่าครับ
ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ
ข้าคือราชาแห่งประเทศเหมัน
เราคือผู้ที่มีนามว่านักปราชญ์ศรีชาติ
ขออภัยที่ข้าไม่ได้เคยไปทักทายสุภาพสตรีผู้ที่สนับสนุนเกษตรกรรมในประเทศของเรา
ไม่หรอกค่ะ ว่าแต่ท่านราชา ทำไมต้องทวงคืนเกาะแสงใต้ตอนนี้ด้วยล่ะคะ
เพื่อกอบกู้เกียรติยศยังไงล่ะ ถ้าชิงเกาะนั่นกลับมาได้เส้นทางการค้าอีกมากมายก็จะเกิดขึ้นและเราก็ จะไม่จำเป็นต้องทำตามส่วนกลางอีกแล้ว
โอ้ยโว้
โล่งอกไปที งั้นนี่คงเป็นของขวัญอันแสนวิเศษ
ฮะ
อ้าว
เอา
ย่า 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 เฮ้ย
เอาละแบ่งเป็นกลุ่มย่อย แล้วเอาน้ำทะเลเทลงตามรอยต่อ คอยระวังพื้นที่รอบๆด้วย ให้พลหน้าไม้คอยสังเกตการณ์บนท้องฟ้า
ต่อจากนั้นทะเลก็คือเกลือ
เราคิดว่าท่านคงจำเป็นต้องใช้เพื่อให้ได้รับชัยชนะ เลยเตรียมเกลือใส่รถม้ามาให้แล้ว6 เกวียน
อะไรกันมากกว่าที่พวกเรามีถึง3 เท่าเลยนะ แล้วค่าเกลือพวกนั้นล่ะ ท่านต้องการอะไรเหรอ
เราต้องการเวลา1 วันเต็มก่อนที่จะดำเนินตามแผน
อย่าให้พวกเรานิ่งเฉยอยู่วันหนึ่งเต็มๆเหรอ
นี่เป็นแผนของเรา เราไม่ได้มองหาชัยชนะ เราแค่อยากเติมเต็มสิ่งที่ไม่อาจได้มาด้วยชัยชนะ
อะไรนะพวกมนุษย์เหรอ ไอ้พวกโง่ไม่มีวันเอาชนะเราได้ในสงครามทางทะเลหรอก
แต่คราวนี้ไม่ใช่สงครามทางทะเลแต่เป็นสงครามทางบกที่พวกนั้นถนัดครับ
เป้าหมายแรกคือแนวชายฝั่งพลหน้าไม้คอยนำหน้าไว้และให้เฝ้าระวังบนฟ้ากับในน้ำด้วย ถ้าพวกปีศาจทะเลโผล่มาให้โจมตีสลับกับถอยทัพแล้วรอกำลังสนับสนุน หน่วยทหารอาสาแต่ละนายให้คอยป้องกันสะพานน้ำแข็งกับขบวนเสบียง เราจะทะลวงเข้าตรงกลางและยึดหัวหาดของเกาะแสงใต้เพื่อคุมขบวนเสบียงและยึดเป็นค่ายทหาร
ดีละขึ้นไปบนฝั่งกดดันเข้าไป
กองที่3เดินหน้า
เลยฝั่งขวาด้านหลังมีปลาหมึกยักษ์ปรากฏตัวครับ
ถ้าเราป้องกันพื้นที่ไว้ได้ทัพเสริมต้องมาแน่อย่าไปกลัวเพื่อประเทศของเรา
ราชาเหมันพวกเราจะนำชัยชนะมาให้ท่าน
ปีกซ้ายถอยทัพมีปีศาจรูปร่างคล้ายสัตว์ประมาณ1,000 ตัวครับ
ฐานเกราะหนักหน่วยที่4กดดันเข้าไปอย่าให้มันล้ำเข้ามาได้
ตั้งหอกไปข้างหน้าบุกเข้าไปเลย เร็วขนไปทางโน้น
ใครก็ได้ใครที่ว่างอยู่ ส่งผู้ถือสารออกไปทุก20 นาทีเพื่อรักษาการสื่อสารเอาไว้
ครับ
ยึดหัวหาดได้เรียบร้อย เราจัดการแนวป้องกันที่2ของพวกปีศาจได้ทั้งหมดแล้ว
ความเสียหายครั้งนี้ล่ะ
ประมาณ500 นาย
โอ้โห
เอ้ยว่าไงเนาะ
ประสบความสำเร็จมากนะ
ยุ่งเลย
แต่นี่มันแค่เริ่มต้น จากจุดนี้จะมีถ้ำตามธรรมชาติหลายแห่งปราสาทบนเขาที่อยู่ตรงกลางก็เป็นปราการอันแข็งแกร่ง และที่นั่นก็มี ปีศาจดุร้ายฉายาขุนพลน้ำแข็งแดนใต้อยู่ด้วย บางทีเจ้านั่นคงวางแผนตรึงกำลังตามแนวปราสาทอยู่แน่
กองทัพปีศาจที่เหลืออยู่ล่ะ
ประมาณ 8,000 นาย
ได้ยินว่าการเข้าตีปราสาทต้องอาศัยกำลังทหารเป็น3 เท่าของศัตรูที่ตรึงกำลังรอบตัวปราสาท
ทหารของเรามีแค่ 12,000 นายเท่านั้น
อยู่แต่3 เท่าเท่าเดียวยังไม่ถึงเลยนะครับ
ปกติคงจะกลายเป็นสงครามจิตวิทยาชวนปวดหัวแต่ว่า
ได้ยินว่าท่านนักปราชญ์มีแผนใช่ไหมครับ
แผนเป็นยังไง
ขอแจ้งข่าว ทางใต้ของเกาะปรากฏกองทัพขนาดใหญ่ตรงทวีปเชื่อมกับโลกปีศาจครับ
ว่าไงนะ จำนวนล่ะ
เกิน 10,000 นายครับ
กำลังเสริมปีศาจเหรอ
เปล่าเลย
เอ๊ะ
นี่เป็นแผนการของเราเอง ทหาร 10,000 นายเป็นกองทัพของเมืองหน้าด่าน
ไม่น่าเชื่อจะหายหัวไปกันหมดจริงๆ ก่อนนะหัวเรือยังเป็นซะแบบนั้น ที่จะหนีเหรอท่านผู้บัญชาการ
คือว่า จริงสิ ทัพเสริมไงล่ะ
หา
พวกเราจะส่งกำลังทหารทั้งหมดไปเสริมทัพที่เกาะแสงใต้นะ
นี่เจ้าบ้าไปแล้วเหรอ เมืองนี้มีชาวบ้านธรรมดาที่ไม่ใช่ทหารตั้งเยอะที่คอยดูแลเสบียงของกองทัพอยู่นะ คิดจะทำยังไงกับคนพวกนั้นล่ะ
พวกนั้นทุกคนมันเป็นคนทรยศทั้งหมดเป็นพวกชาวบ้านชั้นต่ำที่คบหาสมาคมกับพวกปีศาจปล่อยให้มันตายไปเถอะ
คนอย่างเจ้านี่มัน
นี่แก
ทำไมอ่ะ
จริงสิงั้นให้แกเป็นผู้บัญชาการก็แล้วกัน
อ๋อ
ข้ามอบอำนาจผู้บัญชาการทั้งหมดให้กับแก ถ้าอยากปกป้องมันนักเชิญแกปกป้องเมืองนี้เองเลยไปละ
บรรยากาศสงบเงียบดีนะครับ
อะไรเนี่ยจะยังอยู่เหรอ
ข้าเป็นรองนี่นา ต่อไปเอาไงดีครับ
ช่วยไม่ได้นะ ก้มหัวให้กับปีศาจผู้ทรงอำนาจ
เอ๊ะ
มันช่วยไม่ได้เพราะเราไม่เหลือทหารแล้วเราจะจัดตั้งรัฐบาลเฉพาะการจากวันนี้ที่นี่ไม่ถือเป็นดินแดนของมนุษย์แต่เป็นเมืองที่เราอยู่ร่วมกับปีศาจ
ทัพปีศาจถอนทัพจากป้อมแล้วครับ สายข่าวแจ้งว่าประมาณ 7,500 นาย
ทั้งหมดสินะ
กองทัพปีศาจกำลังมุ่งหน้าไปหาทัพเสริมที่กำลังมุ่งหน้ามาครับ
พวกมันไม่อยากให้เราไปรวมพลกับทางนั้นนี่เอง ถ้าจะบุกทะลวงแล้วก็ตอนนี้ถือเป็นโอกาสของเราแล้ว
หากทัพเสริมคือทัพกุญแจศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ ต้องมีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ดีที่สุดของมนุษย์
โอ้ย อะไรเนี่ย
แกเป็นใครน่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ดีที่สุดงั้นเหรอ
ฮะ
เฮ้ยนี่เจ้าอะ
จะให้ว่าไงดี พวกนั้นน่ะกระจอกจะตายไป
ผู้กล้า
ผู้กล้าเลย
ว่าไง
ผู้กล้ากลับมาแล้ว
นี่เดี๋ยวสิอัศวินหญิงจู่ๆอะไรเนี่ย คือเหนื่อย แล้วนี่มันจะได้ผลหรือเปล่า เขาต้องคอยหน่วงคอยรั้งพวกนั้นเพื่อจะให้จังหวะตรงกับทุกฝ่าย พวกนั้นต้องลำบากเอาเรื่องเลยล่ะ
ถ้าอย่างนั้นกำลังรบก็คงจะสูสีกันแล้ว
อะไรนะ
มีปีศาจร่างยักษ์กำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ครับ มันชื่อขุนพลน้ำแข็งแดนใต้ฐานเกราะเบากองหนึ่งโดนจัดการหมดแล้วครับ
สั่งทุกคนถอยทัพ
ครับ
ถ้าทำได้ก็อย่าปล่อยให้พวกปีศาจหนีไปโดยเกิดความเสียหายน้อยที่สุด
เรื่องนั้นช่วยไม่ได้หรอกพวกมันก็มีเจตนารมณ์ เดี๋ยวข้าไปจัดการมันก่อนนะ
ไม่ต้องเรื่องนั้นเป็นหน้าที่ของข้าเอง
เอ๊ะ
เป็นคำขอสุดท้ายในฐานะนักรบ ข้าอยากทำหน้าที่ในฐานะแม่ทัพ
ถอยทัพก่อน
ข้าจะเป็นคู่ต่อสู้ให้เอง
ดีใจจริงๆที่จะมาร่วมศึกในครั้งนี้ด้วย
ข้าไม่ยกชัยชนะให้ใครหรอกนะ
เจอทักษะไร้เทียมทานนี่มันเป็นไง
ช้าไปแล้ว ทักษะไร้เทียมทานเหรอได้ยินจนเบื่อแล้วถ้าคิดจะถอนตัวก็ไปซะ
ข้าไม่ต้องการความเห็นใจ เจอนี่หน่อยพลังปราณน้ำแข็ง
วิชาผู้กล้า พลิกภูผา
<laughs> ใช้ได้เลยนี่นะ
ถ้ามีเพื่อนเป็นคนเก่งเหนือมนุษย์ของแบบนี้ก็ไม่ยาก
แต่ว่าหมดเวลาเล่นสนุกแล้วล่ะ
เป็นครั้งแรกที่ข้าเห็นด้วย
อะไรกัน เป็นทักษะที่ยอดเยี่ยมมาก โอ้
ตัวมันเลย
ชนะแล้ว
ชนะแล้ว
เหรอ
พวกเราชนะแล้ว
เหรอ
พวกเราชนะน่ะ
ไม่ฟื้นแล้วนะชัยชนะเป็นของพวกเราแล้ว
เย้ เย้
จะดีใจนะมันเร็วไปแล้วจัดการปีศาจที่เหลือให้หมดแยกย้ายสำรวจบนเกาะให้ทั่ว
มันจบแล้วล่ะ
ประชาชนของเราทุกคน เราขอขอบคุณสำหรับการปฏิบัติหน้าที่ เรายึดเกาะแสงใต้กลับมาได้แล้ว การป้องกันหลังจากนี้อาจจะไม่ง่าย แล้วยังเหลือการฟื้นฟูที่ต้องทำอีก แต่ในฐานะราชาเหมันเราจะปฏิบัติต่อทุกคนเป็นอย่างดี คืนนี้เป็นการเฉลิมฉลองเชิญสนุกกันให้เต็มที่เลย ชัยโย เอาละขอให้ถือแก้วและฟังที่เราพูดให้ดี เนื่องในโอกาสนี้เราขอมอบยศให้กับผู้มีพระคุณทั้งสองท่านตอนนี้พวกเขาอยู่ที่นี่แล้ว
ไม่ได้เจอกันนานนะครับ
เหรอ อ้าวลุง
นายน้อยบอกว่าอยากแนะนำตัวกับท่านอย่างเป็นทางการนะครับ
ไม่ต้องหรอก ทักทายกันไปนิดหน่อยแล้วนี่
ผู้กล้าน่ะ
เหรอ
ท่านแข็งแกร่งเหลือเกิน ถ้าเอาจริงแล้วก็คงสู้ทหารพันนายได้อย่างสบายเลย
ก็คงงั้น
ข้าถึงทิ้งท่านอยู่คนเดียวไม่ได้นะ คนปกติทั่วไปคงยากที่จะยอมรับความแข็งแกร่งของท่าน ความแข็งแกร่งของท่านทำให้ต้องเหินห่างกับมนุษย์ ตอนนั้นที่ท่านทิ้งพวกเราไปเพราะไม่อยากให้เราต้องรู้สึกแบบเดียวกับท่านสินะแต่ว่า ท่านก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง ท่านที่เป็นเช่นนั้นแต่เรากลับปล่อยให้ท่านต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว
ไม่ใช่แบบนั้นหรอก
ต้องขอโทษด้วยที่ทำให้ท่านรู้สึกเปล่าเปลี่ยวนะครับ
ไม่หรอกนะ ลุงเองก็สอนอะไรให้ข้าเยอะเลยนะ อย่างเรื่องหน้าอกเรื่องก้นแล้วก็วิธีแยกอกจริงอกปลอมอ่ะ
โอ้โห แต่อกปลอมที่เจอมักจะเป็นพวกกระเทยแปลงเพศนะครับ
อ๋อเหรอ <laughs>
พอแยกทางกับท่านข้าก็เริ่มพยายามหลายเรื่องด้วยกัน ได้ยินเสียงหัวเราะนั่นไหม เห็นแสงสว่างทั่วห้องโถงนั่นหรือเปล่าล่ะ
อ๋อ
เป็นประเทศที่ดีนะ
อืม
ประเทศนี้ไม่เป็นภัยแก่ท่านผู้กล้าอย่างแน่นอน มันเป็นสถานที่ที่ผู้กล้าจะไม่ว้าเหวอีกต่อไป
อ๋อ
ยินดีต้อนรับกลับมาท่านผู้กล้า
อ๋อ เช่นกันนะลุง ข้ากลับมาแล้ว
霧の夜闇にとらわれる気配だけそれは幻の花びら。ゆっくりと剥がれてゆく塗り固めたこの空の扉、雷鳴を感じる心は響かせるの心はその彼方へ。小さい光。